รัฐก็ไปคุยกันให้จบก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มีคนที่โทรมาหามันหลายคนเหลือเกิน นะครับก็ ไปเคลียร์ให้ชัดเจนแล้วก็ส่ง ผมยังไม่เห็นนะเพราะนั้นไม่ทราบว่าส่งชื่อมาหรือยังแต่ว่า ผมยังดูข่าวยังบอกว่าคนนั้นเป็นคนนี้ไม่เป็นคนนี้บอกใช่คนนี้ไม่ใช่ยัง อันนี้เราไม่ก้าวล่วงก็เป็นเรื่องพลังประชารัฐแต่ว่าที่สำคัญชัดเจนว่ารัฐบาลต้องเป็นเอกภาพ แล้วก็ต้องมีกระบวนการที่ร่วมมือกันทำงานนะครับ การทำนโยบายหรือการทำทุกเรื่องต้องไปในทิศทางเดียวกันนะจะไม่ปล่อยให้เกิดลักษณะแบบเดิม
แต่ยังไงก็ต้องส่งมาภายในวันนี้ใช่ไหม
พรรคร่วมนะครับต้องส่งภายในวันนี้ครับ
แต่ว่าในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยท่านแกนนำคือเป็นห่วงกรณีคุณสมบัติของท่านร้อยเอกธรรมนัสอยู่
ก็วันนี้ทำให้ดีที่สุดก็โดยที่ทำอยู่ในเวลานี้ครับว่าขอให้ไปตรวจสอบให้เข้มข้นชัดเจน ก็อยู่ที่เลขาคม.กับเลขากฤษฎีกาก็ไปทำกระบวนการให้ชัดเจนว่าจะเอาแบบไหน แต่ว่าก็หลังจากนั้นเราก็คงมาดูอีกนะครับไม่ได้หมายความว่า สองส่วนคือถือว่าเป็นการกรองชั้นแรก ส่วนว่ากรองมาแล้วยังไงแล้วเราคงต้องช่วยต้องดู เพื่อให้เกิดความมั่นใจและปลอดภัยที่สุด
จะเสร็จภายในสัปดาห์นี้
ไม่ใช่อยู่ที่ผม <laughs> อยู่ที่กฤษฎีกากับเลขาคม.จะยื่นมาเมื่อไหร่ก็ที่อย่างที่เรียนแล้วเดิมในปกติก็3 วันก็จบแต่ตอนนี้พอ ท่านทั้งสองบอกว่ามันก็ยากลำบาก แล้วก็ปฏิบัติยากแต่ว่าก็จะพยายามทำให้เต็มที่ก็เลยบอกว่าอาจจะต้องขอเวลาก็ไม่ขัดข้องนะครับเอาให้เสร็จ อย่างรอบคอบเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้
ท่านรองครับเห็นท่านพลเอกประวิตรเขาบอกว่าเพื่อไทยไม่เอาท่านธรรมนัสนี่ เป็นเพราะอะไรครับ
เรายังไม่ได้บอกว่าเอาใครไม่เอาใคร ขอให้ทุกคนส่งมาแล้วไปตรวจประวัติ ยังไม่ได้คุยถึงบุคคลเลยว่าคนนั้นเอาคนนี้ไม่เอานะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความสับสน ก็เป็นเรื่องที่พรรคเสนอมาส่วนว่าตรวจสอบคุณสมบัติผ่านหรือไม่ผ่านก็เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับก็ต้องผ่านก่อนแล้วครับนะครับแล้วก็ถ้าไม่ผ่านหรือผ่านก็เดี๋ยวมาพิจารณากันอีกทีส่วนว่า เท่าที่ฟังดูก็ทุกพรรคก็ส่งเป็นเอกภาพมาชัดเจนอยู่แล้ว แต่ของพลังประชารัฐนี่ก็ยังมี หลายความเห็น ก็ต้องทำความเห็นให้ชัดเจนก่อนนะเราก็ ให้สิทธิ์ที่ไปคุยกันแล้วเพราะนั้นเวลานี้อย่างที่บอกอะพลังประชารัฐติดต่อผมมาก็3 คนผมก็ไม่รู้ว่า ตรงไหนก็ต้องดู แต่ผมยังไม่เห็น
ติดต่อมา3 คน
ผมว่าวันนี้ต้องถือว่า ทุกพรรคสามารถจะส่งคนตามที่พรรคตัวเองเห็นและต้องการได้ แต่การตั้งคณะรัฐมนตรีก็คือการต้องเห็นชอบร่วมกันแต่ว่าวันนี้พรรคแกนนำต้องการให้ไปตรวจสอบตามกระบวนการซึ่งเวลานี้ที่ให้ไปตรวจสอบก็คือกระบวนการปกตินะครับปกติการที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีก็ต้องส่งชื่อให้เลขาครม.กับกฤษฎีกาไปดูตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการนี้อยู่
ท่านรองครับตอนนี้